สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับอ้าวผ่าเสร็จแล้ว โอ้โหนี่ครับผมไปกินน้ำแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นเครื่องโซนิกนะครับช่างของเราผ่าแป๊บเดียว นะครับ ก็ลูกค้าส่งมาทำนะครับตัวนี้ก็ส่งมานานแล้วนะครับ เดือนกว่าๆแล้วนะครับวันนี้ได้คิวนะครับ ชั่วโมงเดียวเสร็จนะครับชั่วโมงเดียวเสร็จนะครับ ย้ำเลยชั่วโมงเดียวเสร็จอันนี้รอคิวอยู่นานนะครับอันนี้สาเหตุที่ลูกค้าส่งมานะครับเนื่องจากลูกค้าผ่าเครื่องช่วงล่างไม่ถูกนะครับแล้วก็ประกอบไม่ค่อยถูกนะครับก็ส่งมาให้ทางร้านเรานะครับจัดการให้แบบนี้เลยนะครับ อ่ะหมุนไปเร็วๆ อันนี้ก็เป็นข้อเหวี่ยงไม่ใช่ข้อเหวี่ยงเดิมโซนิกนะครับเดี๋ยวข้อเหวี่ยงเดิมโซนิกจะเป็นแบบนี้นะครับเอฟไปหยิบข้อเหวี่ยงเดิมโซนิกมาเลยในตะกร้า เดี๋ยวให้ดูข้อเหวี่ยงเดิมโซนิกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ข้อเหวี่ยงยืดถาวรนะครับถาวรก้าน2จังหวะ นะครับทำไมต้องใช้ก้าน2จังหวะนะครับเพราะว่าสลักล่างเล็กนะครับนี่ครับให้ดูข้อเหวี่ยงเดิม นี่ครับข้อเหวี่ยงเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ ถือนิ่งๆสิ <laughs> นี่นะครับก็สลักล่างค่อนข้างใหญ่นะครับนี่ครับ สลักล่างค่อนข้างใหญ่นะครับสลักล่างค่อนข้างใหญ่ แล้วก็นะครับ มีฝาปิดอะไรเงี้ยครบเลย นะครับข้อเหวี่ยงเดิมๆนะครับสลักล่าง28นะครับมาเจอ2จังหวะบ้างนะครับ ทำไมลูกค้าก็ถึงเลือกใช้ก้าน2จังหวะกันนะครับนี่ครับ อย่างแรกเลยคือหมุนหมุนหมุนถอยหลัง นะครับสลักล่างนะครับเล็กนะครับพอเล็กนะครับนี่ครับ เวลายืดชักเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับไม่ยืด7ก็9แล้วครับ นี่นะครับก้านมันจะไม่ชนกับเกียร์นะครับจะห่างกับเกียร์เยอะ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นข้อเหวี่ยงเดิมนะครับ แบบนี้นะครับมายืดนะครับ ตูดก้านที่ล้นออกมาเนี่ยนะครับมันจะมาเฉี่ยวชนกับเกียร์ได้ นะครับอันนี้ก็ลูกค้าใช้ยืดเป็น ถาวรใส่ห่วงก้าน2จังหวะนะครับงานก็ เนียนนะครับสวยนะครับอันนี้ ก้านสูบก็เป็น2จังหวะนะครับเพราะว่ามันมีร่องน้ำมันเครื่องเข้าได้นะครับช่วยเลี้ยงก้านนะครับส่วนก้าน4จังหวะไม่มีนะครับถ้าอยากได้ต้องผ่าเองนะครับนี่ครับ ก็ตัวนี้แผ่นปิดก็ไม่ได้ใส่แล้วนะครับเพราะว่า ก้านสูบมันก็อยู่ได้นะครับเห็นไหมครับว่าเนี่ยยังไม่สึกยังไม่หลอ ยังไม่คอนเลยนะครับ มันไม่มีน้ำมันเข้านะครับเพราะว่าน้ำมันมันเข้าทางนี้นะครับมาออกนี่ก็ทิ้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นใส่แผ่นปิดไปมันก็มาเลี้ยงก้านไม่ได้นะครับก้านเขาเอาแค่ไอน้ำมันเครื่องมาเลี้ยงนิดหน่อยเขาก็อยู่ได้แล้วนะครับเพราะว่า2จังหวะมันใช้ 2T ด้วยซ้ำไป นะครับมันไม่ได้ใช้น้ำมันเครื่องเลี้ยงอย่างนี้นะครับห้องข้อเหวี่ยง2จังหวะนะครับก็ตัวนี้นะครับที่ลูกค้ามาทำนะครับ สังเกตยังครับว่าลูกค้าส่งมาทำอะไรนะครับตัวนี้ครับก็เห็นหมุนลื่นดีๆนะครับ แต่มันต้องมีสาเหตุนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะตั้งแข้งขึ้น นะครับมาดูกันว่าเป็นอะไรนะครับ ดูมุมนี้แล้วกันครับ นี่นะครับสาเหตุที่ลูกค้ามาเปลี่ยนนะครับเนื่องจาก ก้านงอนะครับส่งแข้งมาให้เรานะครับอัดข้อเหวี่ยงออก นะครับอัด balance ออกเพื่อที่จะเปลี่ยนก้านสูบนะครับก้านสูบงอ นะครับอันนี้เนี่ยสาเหตุเกิดได้เยอะมากเลยนะครับเนื่องจากเป็นลูกสูบ CBR กับลูกสูบบอสกันนะครับใช้ลูกสูบรถใหญ่นะครับ ก็ CC มันก็200กว่า CC นะครับเต็มที่นะครับก้านมันก็จะงอแบบนี้นะครับเวลา เกิดอุบัติเหตุสลักลูกขาดหรือว่า ลูกสูบบิ่นอะไรเงี้ยระเบิดนะครับก้านมันก็จะงอนะครับมันก็ยังจะอยู่ ในปลอกสูบนะครับจะไม่ลงแข้งนะครับเห็นไหมครับเพราะว่าก้าน2จังหวะที่เขาใช้กันเนี่ย เต็มที่มันก็จะงอแบบนี้แหละส่วนน้อยมากที่จะขาดนะครับอันนี้อยู่ที่ยี่ห้อมันด้วย ถ้าเราใช้ยี่ห้อดีนะครับมันก็จะงอนะครับแต่ถ้าเราใช้ไม่ดีนะครับมันก็จะขาดไปเลยนะครับมันก็จะลงแข้งฟาดระเบิดเป็นรูหมดเลยอย่างที่เราเคยเห็นกันเยอะๆนะครับ ส่วนก้านเดิมมันนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ชักยาวได้นะครับเนื่องจากนะครับนี่ครับก้านเดิมมันสั้นนะครับสั้นนั่นเองเวลาหมุนนะครับเห็นคอก้านไหมครับจะติดข้อเหวี่ยงแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้นะครับจะติดข้อเหวี่ยงแล้วนะครับยืดได้หน่อยเดียวนะครับต้องล้างข้อเหวี่ยงทิ้งพอล้างข้อเหวี่ยงทิ้งข้อเหวี่ยงก็เบา นะครับแล้วก็ห่วง สลักเล็กนิดเดียวเองนะครับนี่ครับ13 มิลเล็กนิดเดียวเองนะครับอันนี้นะครับใหญ่กว่าเบลเลอร์เทอร์เลยนะครับมันเลยทนกว่า นะครับแล้วรอบมันก็ไวกว่าเพราะว่าสลักล่างมันเล็กนะครับ นี่อันนี้ก็เดี๋ยวเราจัดทำการผ่าเครื่องเปลี่ยนก้านสูบให้นะครับ แล้วก็ประกอบส่งนะครับวันนี้ก็ไม่เกิน1ชั่วโมงเสร็จแน่นอนครับชุดนี้ครับ ตอนนี้ เราก็ เอาออกมาแล้วนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ก็กำลังจะ เปลี่ยนนะครับ ก้านสูบตัวใหม่นะครับ ที่เอาไป ทดแทนกับก้านเดิม นะครับ นี่ก้านเดิมงอนะครับ งอนะครับอันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับขนาดเท่าเดิมก้านเดิมยี่ห้อเดียวกันนะครับ ก็ ถ้าเน้นยี่ห้อนะครับก็มียี่ห้อเดียวกัน แต่ใครไม่เน้นนะครับ เอายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับขอให้ เร็วหน่อยด่วนหน่อยนะครับเดี๋ยวก็จัดให้นะครับอันนี้ก็เอาเป็นยี่ห้อเดิม นะครับมีลูกปืนปลายก้านด้วยนะครับใส่สลัก16มิลนะครับ แต่เนี้ยลูกค้าใส่มานะครับ เป็นปลายก้าน15นะครับปลายก้าน15นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะอัด ใส่ กลับเข้าไปนะครับแล้วก็ตั้งศูนย์ แล้วก็ประกอบนะครับผมบอกแล้วว่าไม่เกินชั่วโมงเดียวเสร็จนะครับถ้าเกิดว่าได้คิวแล้วแต่ถ้ายังไม่ได้คิวนะครับโอ้โห รอเอาแบบว่าไงอะรอยาวเลย นะครับเพราะว่าคิวเยอะมากนะครับตอนนี้ก็ หยุดรับงานไปแล้วนะครับ สัดส่วนหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว คิวน้อยเมื่อไหร่ก็จะเปิดรับงานอีกหนึ่งครั้งนะครับอีกหนึ่งทีนะครับ ก็ รอกันก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่า งานเคลียร์ไม่ออกนะครับก็ รับใหม่มาเพิ่มนะครับก็ ทำไม่ทัน ตอนนี้ก็เดี๋ยว อัดกลับเข้าไปนะครับอัดกลับเข้าไป ตั้งศูนย์ยากอยู่ครับข้อเหวี่ยงแน่นปึ๊กเลย นะครับ อันนี้สลักใหญ่ไปนะครับ ก็เวลาดันแล้วมันเนี่ยครับสลักมัน เขาทำอัดมาไม่สุด นะครับพออัดมาไม่สุดปุ๊บสลักใหญ่เข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปเจียก่อนแป๊บหนึ่งครับ ก็ เจียก็น่าจะช้านะครับอ่ะเราก็เอาสลัก นะครับสลักบนนะครับมาลองหนุนแทน ดูซิว่าได้ไหมนะครับ ถ้าดันแล้วไม่โก่งไม่โยกอย่างนี้นะครับ โอเคอยู่อ่ะเดี๋ยวเราดันเข้าไปหน่อยนึง เอาออกมาดูผลงานหน่อยครับว่าที่เราดันไปนะครับ มันมีความตรงบ้างไหมนะครับ นี่ครับดันเข้าไปหน่อยนึงแล้วก็ดู นะครับเบี้ยวสิเห็นไหม ทีนี้เราก็ต้องดูแหละว่าเราดันทางไหน นะครับเราจะเคาะกลับนะครับมันจะกลับหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็เคาะฝั่งที่ดันเข้าไปน้อยๆก่อน อย่าไปเคาะฝั่งเยอะนะครับเพราะมันจะไม่ไป อ่ะ อันนี้เป็นการตั้งศูนย์เห็นไหมครับ นิ่งแล้วนะครับเคาะไม่กี่ทีเองนะครับนิ่งแล้วทีนี้ก็หายห่วงนะครับ ดันยาวเข้าไปเลยนะครับหายห่วงเลย นี่เรากะว่าศูนย์เราตรงแล้วนะครับ ดันยาวครับนี่ครับดันยาว ดันจนก้านฝืดๆเลยนะครับเอาจนก้านฝืดๆนะครับ สุดแล้วนะครับไม่ไปแล้ว นะครับนี่ ก้านนะครับ ชิดเลยนะครับแต่เดี๋ยวเอาอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเวลาเคาะแล้วเดี๋ยวกลัวมันขยื่น นะครับเดี๋ยวขยับออกไปอีกหน่อยหนึ่งมันจะไม่ได้ค่าความกว้างของข้อเหวี่ยงมันนะครับ อันนี้ก็ ตึงเลยนะครับ ตึงไม่ไปแล้ว นะครับตั้งศูนย์ทีนี้ นะครับเมื่อกี้นี่เราเคาะไว้ตรงใช่ไหมครับนี่ครับ พอเราเอามาตั้งศูนย์นะครับ แปลกมากครับ มันก็ตรงเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้แสดงว่ามันไม่บิดไปไหนเลยนะเนี่ยข้อเหวี่ยงเนี่ย นะครับที่เราดันลงไปเนี่ยมันตรงมากเลยมันได้ศูนย์มากเลยนะครับปกติมันจะต้อง มีการแกว่งตัวสักนิดนึงสักเล็กน้อยนะครับอันนี้มันตรงของมันเลยนะครับเนี่ยครับ มีแต่เกลียวนะครับเนี่ยที่เหยินๆอ่ะไม่ต้องดูเกลียวนะครับดูข้อเหวี่ยงเอา นะครับนิ่งมากเลยนะครับ สองฝั่งเลย แทบไม่ต้องเคาะเลยครับอันนี้ครับโห ถือว่าข้อเหวี่ยงยืดมาดีมากอ่ะขนาดอัดเปลี่ยนก้านนี่เคาะไม่กี่ทีตรงแล้วอ่ะนะครับโซนิกนะครับ ก็ข้อเหวี่ยงดีเป็นอย่างเงี้ยครับเวลาผมซ่อมมันก็ซ่อมง่าย นะครับ นี่ครับลื่นด้วย นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวใส่เฟือง balance เฟือง balance นะครับมีตำแหน่งนะครับไม่ต้องกลัวครับตำแหน่งสู้ตำหนิไม่ได้นะครับนี่ครับตำหนินะครับล่อสกัดเข้าไปแล้วหนึ่งทีนะครับ นี่เลย นี่นะครับเราสกัดจิ้มไปหนึ่งทีนะครับเพื่อให้มันมีรอย นะครับแล้วก็ต่อไปดูนี่ครับมีจุด ไข่ปลานะครับจุดไข่ปลานะครับ ใส่นะครับเล็งให้ตรงนะครับแต่ที่เราทำตำหนิไว้เห็นไหมครับแค่นี้แหละมันก็ตรงแล้ววิ่งไม่สั่นไม่โดดแล้ว นะครับเหมือนเดิมที่เขาทำมานะครับ เราเน้นแบบเดิมๆที่เขาทำมาเลยนะครับอ่ะ นี่เป็นการอัดเฟือง balancer นะครับ เอาอัดเข้าอ่ะง่ายกว่าเอาออกนะครับเอาออกนี่ยากจริงครับ ลองถามเด็กๆดูได้ครับ <laughs> ให้สับออกนะครับโอ้โห ยากมากนะครับถ้าสับไม่ดีมันก็ไม่ออกเบี้ยวด้วย อันนี้ก็ จะดันเข้าแล้วนะครับ จะดันเข้าหาแบบแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ แบบนะครับไม่มีอะไรเลยปลอกสูบที่ไม่ได้ใช้นะครับ วางให้หน้าเต็มนะครับกับเหล็กแผ่น นะครับสังเกตว่าจะโยกได้นะครับให้ตัวได้ครับ ที่ให้ตัวได้กันมันเอียงนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ดันเข้าไปแบบเบาๆนะครับ มันจะไม่ตึงดูปอนครับ มันจะไม่ตึงมากมันจะไม่ตึงมากนะครับประมาณ100-200นะครับถ้าตึงน้อยกว่านี้มันจะลูดนะครับอ่ะกลับมาที่ข้อเหวี่ยง นะครับ สุดแล้วนะครับสุดแล้วเอาออกได้ นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเปลี่ยนก้านสูบนะครับ ในการเปลี่ยนนะครับเอาอันงอออกเอาอันดีใส่นะครับ แล้วเราก็จะ อัดใส่แข้งนะครับ ประกอบใส่แข้งให้ด้วยนะครับพร้อมกับเฟือง balancer นะครับ อันนี้ก็เป็น balancer นะครับ ก็มี mark มีจุดอยู่เหมือนกัน ถ้าใส่ไม่ดีก็รถก็วิ่งสั่นแค่นั้นนะครับ ก็ต้องใส่ให้ตรงจำด้วยว่าเราลื้อออกมายังไง นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนั้นนะครับ ก็สนใจทำช่วงล่างส่งมาทำได้นะครับ พร้อมประกอบให้สวัสดีครับ